เช็คกันหรือยังว่าริ้วรอยของเราเนี่ยในแต่ละช่วงวัยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยก็คงไม่อยากจะแบบมีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเราเนาะต่อให้เราอายุเยอะแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะวิก็เลยอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งเป็นตัวนี้เลยค่ะ
ดูเคีย Miracle Rose White Plus Serum ค่ะ ด้วยประสิทธิภาพของสารสกัดจากเซลล์ต้นกำเนิดจากรกดอกกุหลาบสายพันธุ์ดามัสนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียน และช่วยกระชับรูขุมขน ลดพวกริ้วรอยต่างๆ ที่เกิดก่อนวัยนะคะ ซึ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สำหรับสาวๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ที่หน้าเพจค่ะ search คำว่าดูเคลียร์นะคะ และอย่าลืมกด Follow และกด See First ติดตามรายละเอียดกิจกรรมดีๆนะคะ และโปรโมชั่นเด็ดๆที่ทาง Facebook Fanpage กันเลยค่ะ